迫る初夏地獄の軍。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรา
พวกเรา
เอ๊ะ
เจ๊
ไม่ใช่แล้ว
วันนี้ทำอะไร
วันนี้หนีเที่ยวกันอีกแล้วครับ
<laughs>
ตั้งแต่ออกไปข้างนอกได้เรื่อยๆก็เริ่มใจแตก ไม่ชอบอยู่ข้างในแล้ว วันนี้เราพาทุกคนครับมาที่
ครับ
fortunetown ฮะ
ครับผม
พระราม 9 นะครับผมชั้นใต้ดินเลย
อ่า ชั้นดีชั้น
ชั้นใต้ดินเลยนะโซนตรงนี้ก็จะอยู่ตรงห้างโลตัส
อ่า ข้างล่างโลตัสฮะ
ข้างล่างโลตัสนะครับผมแต่วันนี้เรามาทำอะไรฮะคุณแมน
ครับผม เรามางานของ
นี่
Kamen Rider
มีงาน Kamen Rider V1 รำลึกถึงกันแต่ว่ามันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณมาชมอย่างเต็มอิ่มเลยนะครับว่าเพราะงานวันนี้จะจัดเดือนมิถุนาถึงกรกฎาคมแต่รายละเอียดงานจะเป็นยังไง
V1 ฮะ ครับ ใช่
เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับผม
เราไปพบกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ฮะเรายังอยู่กันที่นี่ Fortune Town นะครับผม
ครับ
แล้วก็เราอยู่กับคุณเอครับ
ครับ
ครับ
ที่ต้องมานั่งพูดคุยคุณเอวันนี้เพราะว่านี่ข้างหลังนี้เลย
อ่า
Kamen Rider V1
หนึ่ง
ใช่ครับ
เย่
Days นะฮะ
อ่า
ก็บอกว่าตอนนี้ที่ Fortune Town เนี่ยตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายนนะครับผมจนถึงวันที่ 7 กรกฎาคม
ครับ เจ็ด ครับ
2566 เนี้ยฮะจะมีการจัดโซนพิเศษครับสำหรับคนรักไรเดอร์
อ่า
1
ใช่
ครับ
เท่านั้นนะ
เท่านั้นเท่านั้น
1เฉพาะเลยนะจะมีของเกี่ยวกับไรเดอร์ 1เนี่ย
ครับ
มาโชว์ครับผมของหายากมี
อ่า อ่า
ครับ
แล้วก็
ผลัดเปลี่ยนมาเรื่อย
ผลัดเปลี่ยนมาเรื่อยๆก็บอกไม่มีของเรานะของเราไม่
ๆอ่า
นะ
ได้เอามาที่นี่นะ เรามีไม่มากพอใครอยากเห็นมากกว่าที่เคยอยู่ในรายการของเราอ่ะ
<laughs> ครับ
มาได้ครับที่ Fortune Town แต่วัน
ครับผม
ครับ
นี้ต้องมาคุยคุณเอ๋ครับเพราะว่านี่คือหัวเรือใหญ่
อ่า ใช
ครับ
ในการที่จัด
่
นิทรรศการหรืองานครั้งนี้ขึ้นมาฮะคุณเอ๋ครับผม
ครับผม
ใช้คำว่าเป็นหัวเรือเริ่มต้นได้ไหมครับ
ได้ครับผม
อ่า
ครับ
ก็บอกว่าคุณเอ๋ฮะ
ครับ
การงานครั้งนี้ที่จัดตรงเนี้ยเริ่มต้นขึ้นมาอะไรยังไงครับเนี่ย
อืม
ครับผม
คือต้องบอกว่าคือเรามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักชอบใช้คำว่าไอ้มดแดงได้ไหม
ได้ครับได้
ได้ครับดี
คือคนรุ่นเนี้ย
ง่ายง่ายง่ายดีฮะผมจะ
อ่า
นะฮะ
ได้แบบ
<laughs> เข้าใจง่ายๆครับ
ผมใช้คำนี้ไหม
ไม่ขัดปาก
ไหนๆพูดเรื่องนี้ก็คือว่าในรุ่นเราเนี่ยก็คือจะมีคำว่าไอ้มดแดงเดทไอ้มดแดงนะ
อ่า อ่า อ่า
ครับ
ฮะก็คือเราจะเข้าใจกัน
ครับ
แต่ถ้าเป็นน้องๆรุ่นใหม่ๆก็จะมีพวก maskedrider kamenrider ต่างๆ
ครับ
ครับผม
อ่า
ก็คือความหมายเดียวกันนะฮะแล้วขณะเดียวกันกิจกรรมที่โซนตรงนี้ชื่อว่าโซน
อ่า
Hobby and Toy
ครับ
ก็จะมีกิจกรรมที่หมุนเวียนกันไป
อ่า
คราวนี้สำหรับคนที่ชอบแนวพวกไรเดอร์เนี่ยเราก็อยากเฮ้ย
อ่า
มันน่าจะจัดงานสักครั้งหนึ่งไหม
ครับ
ซึ่งเป็นการเริ่มต้นจากทางเอ๋ก็คือเรามีช่องเชยเชย Channel ก่อน
ครับ
ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรดี
ครับผม
ครับ
เลยคิดว่าเฮ้ยที่เราเติบโตมาเนี่ยมาจาก V1 หมด
อะฮะ
ดังนั้นเราก็เอาของสะสมลองมาแบ่งปันกับเพื่อนๆน้องๆดู
ครับ
มา
นั่นเป็นที่มา
แลกกันดูซะหน่อย
อา
ซึ่งก็ดีเลยฮะเราก็จะได้บอกว่าวันนี้อยู่กลางเมืองคือเรา
ใช่
อา
นั่งรถใครไม่สะดวกรถส่วนตัวเนี่ยรถใต้ดินมาลงสถานีพระราม
รถไฟฟ้าใต้
9นะ
ใช่ครับโซนนี้จะอยู่ที่ชั้นใต้ดิน
ครับ
ใต้ดินนะครับ
อา
ครับ ก็ถ้ามากันเนาะมาดูกันก็คือนั่งรถไฟฟ้าที่สถานีพระราม
อา
9 MRT นะครับลงมาชั้นใต้ดินหรือชั้น
ครับ
G เลยครับเดินมานิดเดียวฮะประมาณไม่เกิน
อา
200 เมตรก็เจอ Hobby and Toy Zone ครับเพิ่งเปิดตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาเองครับ
ครับ ครับ
ต้องบอกอันนี้คือของที่มันเด็ดเลยคือมันเป็นของไรเดอร์หนึ่งล้วนๆซึ่งใครจะคิดว่าโอ้ยเฉพาะแค่
ใช่
ไรเดอร์หนึ่งคนเดียวอ่ะ
อา
จะมีของให้ดูอะไรมากมายขนาดนั้น
เยอะ อา
คุณอย่าประมาทไรเดอร์หนึ่งของเราไป
<laughs>
<laughs> เขาอยู่มา 50 ปีแล้วเพราะ
10 ปีแล้ว
ใช่
ฉะนั้น
มีของเยอะแน่นอนครับ
ของเขาเยอะแน่นอนของที่โชว์นะวันนี้นะฮะวันนี้เรามาถ่ายวันที่
อา ครับ 17
17 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันแรกของการเปิดงานเนี่ย
ครับ อา
ใช่ครับ
ของที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นของคุณเอ๋ล้วนๆเลย
คุณเอ๋ทั้งหมดอา
ครับ
นะครับแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่ของคุณเอ๋เพราะว่าในช่วงระยะเวลาประมาณ2อาทิตย์3 อาทิตย์
3 อาทิตย์อะฮะ
3 อาทิตย์เนี่ยจะมีของนักสะสมท่านอื่นๆเนี่ย
อาหมุนเวียนมา
หมุนเวียนนะ
ใช่
ครับ
วันนี้ที่คุณดูคลิปนี้แล้ว
อา
มาดูจริงๆอาจจะไม่ได้เห็นอย่างนี้นะอาจจะมีของที่
ครับอาจจะเป็นของชิ้นอื่น
ชิ้นอื่นที่มันเด็ดกว่านี้
เด็ดกว่านี้อีกอา
หรืออาจจะเสียดายว่าเฮ้ยมาไม่ทัน
อะฮะ
ครับ
ที่จะได้ดูของที่โชว์อยู่ตอนนี้
ครับ
อันนี้ดูคลิปเราไปได้นั้นเพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจว่าอ๋อเดี๋ยวมาดูตอนไหนก็ได้ของเหมือนไม่เหมือนครับ
อา ใช่
อืม
ครับ
คุณจะต้องเวียนมาดูเรื่อยๆนะฮะว่าเพราะของบางอย่างผมบอกเลยว่า
ใช่
เพิ่งได้เห็นที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันแหละ
จริงครับ
นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราให้คุณเอ๋ลองพาไปเดินดูกันว่า
ได้ครับได้ครับ
ที่ เทศกาลนี้
ครับ
ที่โซนนี้
ครับ
Rider V1 Day เนี่ยมีอะไรโชว์อยู่กันบ้างครับผมมาครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
เอาล่ะเรามาเริ่มไล่ไปทีละตู้ดีกว่าฮะนะครับผม
อา ครับ เห็นพี่คุณเอ๋บอกว่าอันนี้เป็นแรงบันดาลใจของคุณเอ๋
ใช่ฮะ
อ๋อครับ
ในงานเนี้ยเอแบ่งออกเป็น2ฝั่ง
ครับ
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 ฝั่งนี้ก็คือฝั่งแรงบันดาลใจ นะฮะ
อืมครับ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นของสะสมที่แบบเราอยากจะเล่นเขา
อะฮะ
มาดูที่แรงบันดาลใจก่อนชิ้นแรกเลยฮะก็คือชิ้นนี้ครับ
อา อา
ก็คือทีนี้ชิ้นเป็นบล็อกญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ
อะฮะ
สังเกตได้ว่าถ้าเป็นบล็อกญี่ปุ่นเนี่ยหัวน่ะเราจะใส่ไม่ได้สำหรับเป็นโมเดลที่
อา
เขาโชว์อย่างเดียว
โชว์มากกว่า
อา
นะครับจะเห็นได้ว่าหน้าตาเขาเป็นบล็อกเหมือนกับที่เป็นตัวแบบของเขาเลยก็คือเป็น V1 ร่างใหม่นั่นเองครับ
อ๋อครับ
ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากก็คือว่าเราได้เขามาประมาณ 21 ปีแล้ว
อ๋อครับ
ก็จริงๆไม่อยากออกจากบ้านแต่ว่าพยายามจะเก็บเขาตลอดนะฮะ
อืม อะฮะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่เราชอบก็คือในเรื่องของการวางแล้วทุกครั้งที่คนมาเนี่ยจะชอบเขามาก
อา
เดี๋ยวมาเร็วๆเขาจะได้เห็นภาพใหญ่ๆเลยว่าเอ๊ะพอได้แรงบันดาลใจเสร็จแล้วเนี่ยไปต่อยอดยังไงบ้าง
ครับ อา
พอ คนที่เคยเล่นหัว1ต่อ1ปั๊บเนี่ยก็อยากจะเล่นต่อเรื่อยๆก็เลยเป็นที่มาครับว่ามาตรงนี้เลยฮะต่อมาเลยก็คือว่านี่
ครับ อ๋อ
นี่ตัวนี้ผมก็แปลกใจเฮ้ยทำไม
มี
ทำไมต้องขาว
ไรเดอร์หนึ่งทำไมเป็นสีขาว
คำถามใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
ก็ หลายคนคงเข้าใจแหละครับถ้าพูดถึง V1 เนี่ยก็คือ Scoutman นะฮะที่เป็นอาจารย์อิชิโนโมริเดย์ก็พูด
อ่า
ต้นอันนี้
ถึงว่าเอ๊ะต้นแบบเลย
ต้นแบบอันแรกก่อน
ใช่
ครับ
จะมาเป็นไรเดอร์หนึ่งเนี่ยอาจารย์
ใช่
อ่า
เสนอให้ทำสเกลแมนเป็นฮีโร่
อ่
ใช่
ก่อนแล้วโตเอ๋ไม่เอา
า
แล้วทุกคนพูดว่าอะไรเป็นหัวกะโหลกใช่ไหมฮะ
<laughs> อ่าใช่ครับ
ใช่ครับหัวกะโหลก
หัวกะโหลกใหญ่ๆตาแดงก็เลยเอ๊ะทำไงดีก็เลยบอกว่าลองคุยกับทางคนทำบล็อกว่าเฮ้ยถ้าเกิดจะทำ
อ่า อ่า
V1 สักหัวนึงฮะ
อันนี้
ครับ
เป็นหัวของคนไทยทำใช่ไหมครับครับ
ใช่คนไทยทำครับอันนี้เราก็อยากให้เขาพิเศษหน่อยแล้วเก็บไว้เป็นที่แบบประทับใจเราด้วยใช่ก็เลยทำสีขาวซึ่งคนขายบอกว่าคุณทำแบบนี้ได้ยังไงมันทำให้เสียภาพลักษณ์ของมดแดงนะแต่เขาบอกเราเขาว่าเลยนะ
อืม ที่เราเรียกส่วนตัว อ่า อ๋อ อ่า
นี่
คนคน
คนทำมีคุณธรรมนะ
คนทำใช่ใช่ใช่แต่เราบอก
ไม่ยอมไม่ยอม
เราอยากได้ไงก็เลยเอาเขาเลยทำมาให้ก็เลยกลายเป็นสีขาวบล็อกตาแดงนะฮะ
อ่า อ่าฮะ ครับ
ก็เลยทำให้เห็นว่าเนี่ยคือต้นแบบที่มาของเขาแหละฮะก็จะเป็นที่มาที่แบบเราชื่นชอบ
อ๋อ
ผมถึงสงสัยไงว่าตอนแรกว่ามันเกี่ยวอะไรกับโคนัน
มากๆ
จริงๆไม่ใช่นี่คือสเกลแมน
<laughs> อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าสเกลแมนเขามีโบที่คอใช่ไหมมี
อ่าเป็นคอด้วยอ่า
ใช่ครับ
หีบด้วยใช่ไหมแล้วผมมันตอนแรกมาเดินดู ตัวนี้มันคืออะไร ผมคาดเดาอยู่นานมากตอนนี้ได้เฉลยแล้ว
นะครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
สบายใจแล้ว เสร็จแล้วมันต้องมาอยู่นี่นะ
<laughs>
อ๋อ
อ๋อ
ไต้ฝุ่น
มาไต้ฝุ่นโอ้มาไต้ฝุ่นก่อน
ไอตัวนี้เป็นงานของอะไรครับผม
คืออันนี้ต้องบอกว่าเรามี2ชิ้นงานด้วยกัน
ฮะ
งานชิ้นที่เป็นต้นฉบับจากทางญี่ปุ่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ
ครับ ฮะ
ครับผม
อ๋อโอเค
แต่พอเราได้ตอนนั้นมาเราก็ไม่อยากใส่ ใช่ไหมฮะ
อ่าโอเคเข้าใจได้
เสียดายของว่างั้นแหละ
เดี๋ยวได้ของ เอ๊ะ
เพราะเป็นกันหมด
ใช่แล้วปรากฏพอจะใส่ทำไงเพราะเราก็แต่งตัวอยากเป็นคอสเพย์เพราะว่านี่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เอ๋อยากใส่คอสเพย์
อ่า อ่าฮะ
ครับ
แล้วก็ไปเล่นกับน้องๆเด็กๆ
ครับ
ครับ
แล้วไปตามกิจกรรมต่างๆก็เลยทำกันขาดขึ้นมานะครับใส่ครับ
อ่าฮะ อ๋อเป็นตัวไว้ใส่สำหรับการออกงาน
ใช่จะเห็นว่า
ก็อันนี้ไว้สำหรับไว้ใส่ชุดในการออกคอสเพลย์นะใช่
อ่าฮะ ออก
ใส่ก็ช้ำ
อ่า
ไหมที่ใส่เองเลยครับผม
พอสมควรเลยนะครับนี่คือที่มาที่ไปแหละครับ
ครับ
ครับผม
และพอได้แบบนี้ปั๊บมาหัวนี้เลยครับนี่นะฮะนี่คือ
อ๋อ อ่า
หัวนี้เหมือนนะหัวนี้เหมือนนะ
คุณไหมครับ ฮะ
เหมือนแบบ ดูแบบเหมือนหัวญี่ปุ่นเลยนะ
เป็นไงบ้าง ใช่ไหม
อ่า
ฮะ
เป็นหัวที่เราใช้มาตลอดก็คือในภาพ mock up ของงานทั้งหมดคือมาจากหัวนี้แหละครับ
อ่าฮะ
ครับ
อ๋อ
เป็นหัวที่ใส่เองเลยทั้งหมด
ผม
ครับ
ก็มีความภาคภูมิใจมากๆคือว่าเป็นหัวที่เราใส่แล้วเนี่ยเหงื่อมันออกเยอะมากเพราะมันหายใจไม่ออก
นะฮะ
แล้วพอใส่มันใส่ทั้งชุดเป็น
<laughs>
V1 ใช่ไหมครับแล้วไปทำกิจกรรมวันเด็ก
อ่าฮะ อ่า
ไปทำกิจกรรมต่างๆสถานที่ต่าง
ครับ
อันนี้บอกไว้ก่อนว่าเรามีทีมก็คือเอ๋อยู่ในแก๊งไอติมด้วยนะครับ
ครับผม
อ๋อฮะ
เป็นแก๊งคอสเพลย์ที่เราไม่มีเรื่องของการจัดจ้าง
ครับ ครับ
เราก็ไปตามที่เด็กๆชอบมูลนิธิต่างๆไปหมด
ฮะ ครับ
แล้วเวลาไปเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีแอร์
อ่าเข้าใจ
ครับ
ลองนึกภาพนะครับเหงื่อเต็มหน้านะแล้วก็มันจะฝ้าเพราะรูนี่เห็นแค่นิดเดียวเอง
ได้
ฮะ
อ่า
แต่สิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจคือมันภูมิใจมากไงเพราะว่ามีน้องๆเข้ามากอดแล้วก็มาเล่นเรารู้สึกเราภูมิใจที่สุด
อ่า
ครับผม
ครับ
นึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กๆนะครับก็ทำให้มีพวก1ต่อ2นะครับเก็บสะสมไว้ซึ่งเขาก็เป็นหัวที่สวยนะครับ
อ่ะ อ๋อครับ ครับ
ครับ
ก็หาซื้อได้ทั่วไปครับแต่อยู่ด้านหลัง
ไม่ทั่วไปแล้วครับชุดนี้ไม่ทั่วไปแล้วครับ
ไม่มีแล้วใช่ไหม
เริ่มหายากแล้วเพราะว่าสมัยก่อนนี่ของมันน่าจะของบันเพสโต้เนาะ
<laughs> อ่าฮะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
อ่า
ตอนนี้เห็นหลายคนเอามาขายมันไม่สมบูรณ์เขามันจะหัก
นะครับ
อืม
ไล่มานิดนึงนะครับ อยากให้เห็นพอเป็นของสะสมปั๊บหนังสือเล่มด้านหลังนะฮะ
ครับ
อ่าครับ
ซึ่งตอนนี้
ฟิกไฟ
เราก็ไม่มีขายในเมืองไทยใช่ไหมฮะ
อ่า
ซึ่งตรงนี้อันนี้ไปเจอที่ญี่ปุ่นมา
ครับ
ที่ตลาดนัดมือสองตลาดสนามม้า
ครับ
อืม
ที่โตเกียวนะครับ
อืมครับผม
อ๋อ
เขาวางไว้แบบราคา 300 เยน
อ่า
300 เยนคือ
คว้าเลย
ทั้งเล่ม
คว้าเลยครับไม่ถึง 90 บาทเอาเลย
คว้าเลยครับ
อา
ครับเขามีอยู่ 2เล่ม
คว้าเลยครับ
อ๋อ
ตอนแรกไม่ซื้อครับเดินกลับไป
อะฮะ อา
เดินกลับมาเหลือเล่มเดียว
โอ
โอ
เพราะเขามี
้
๊
2เล่ม
ย
ยเกือบไปแล้ว
ไม่ใช่เกือบมันโคตรเจ็บใจเลย
มันไม่ได้ไม่ครบ ใช่
มันแบบ
อ้าวแล้วอีกเล่มคืออะไรอะ
เมื่อกี้ไม่เอา
เล่มเป็นซีรีส์ของสัตว์ประหลาดเหมือนกันนะ
อ๋อ
นะฮะ
ครับ จะเห็นได้ว่านี่คือเป็นสัตว์ประหลาดในแต่ละหนังทั้งหมดเลย
อ๋อนี่มี 3 อา
จะมีทุกวีนะฮะไล่มาทั้งหมดในยุคโชวะ
อาๆครับ อา
ไม่ได้ครับหลุดไป
นี่เป็นคำเตือนเจออะไร
ๆอ๋อ เคยรีบฟ้องไว้
อย่ารีรอ
ใช่ใช่
อย่าคิดว่าเดี๋ยวกลับมา
อา
ไม่มีคำว่าเดี๋ยวกลับมาไม่มีแต่ไม่เป็นไรสักวันหนึ่งอะไรที่จะเป็นของเรามันจะเป็นของเราฮะครับผม
มันจะเป็นของเราครับ
กันมาต่อเลยนะครับ
ครับอา
อันนี้ก็เป็นหัวล่าสุดครับที่เป็น mock up อยาก
นี่หัว
แต่
ถามทางพี่เก่งพี่แมนมองยังไงบ้าง
ชอบสี ผมว่าสีอันนี้สวยมาก
คือเราเป็นคนชอบไรเดอร์หนึ่งร่างแรกกัน
อา
ไรเดอร์หนึ่งตัวที่เป็นแบบ เวอร์ชันแรกเลยอะชุดหนังเนี่ยคือสีเนี้ยมันจะเป็นสีที่
ครับ อา
ทีนี้
เรารู้สึกว่าเรารู้สึกมันคลาสสิกสำหรับเรานะแต่ไม่ใช่ตัวอื่นไม่ชอบนะแต่ตัวเนี้ยมัน
ใช่ อาๆ มันฝังใจ
ก็แบบ มันคืองี้ผมรู้สึกว่า shape หัวอันเนี้ยเป็น shape ที่สวยเพราะว่าผมก็
อา
ตรงเนี้ยต้องบอกว่าเราประทับใจมากที่สุดเพราะว่าคุณฟูจิโอกะฮิโรชิเนี่ยแกใส่เองเล่นเองเพราะฉะนั้นเหมือนกันหน้ากากหล่อมาจากให้เข้ากับหน้าแกไง
อา อา ครับ อา
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นหน้านี้มันจะหล่อ
ครับ
ความสำหรับเราคือมันหล่อแบบมันมีความเป็นคุณฟูจิโอกะอยู่อะในนั้นอะขณะที่ถ้าเป็นตัวใหม่ๆเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบไงอะ
อาๆอาเหมือนสตันใส่อะฮะ
เป็นสตันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกผูกพันกับตัวเนี้ยมากกว่าตัวอื่นๆฮะ
ครับ อา
ครับมาที่ตู้ต่อไปเลยครับพอความผูกพันพอเกิดความพันคราวนี้ก็มีความอยากเลยครับ
ครับ อา
<laughs> คือเราคนไทยเองอ่ะถ้าเกิดเราไปเที่ยวเราคิดถึงประเทศญี่ปุ่นเป็นอย่างแรกเลย
<laughs>
ชัวร์ครับ
อา
แล้วยิ่งพวก
อันนี้
maskedrider kamenrider ไอ้มดแดงก็คือต้องที่ญี่ปุ่น
ครับ
เราก็เลยคิดว่าถ้าไปญี่ปุ่นต้องไปที่โตเกียวก็คืออิเคคุบุโระ
อา
ต้องไปที่ร้านนี้ครับ ชื่อว่า Kamen Rider The Dinner ก็เลยได้ของที่เหล่านี้กลับมาครับ
อ๋อครับผม
อ๋อ
ซึ่ง
เป็นร้านกึ่งเป็นร้านอาหารไม่ใช่ครับผม
เป็นร้านอาหารครับเป็นร้านอาหารที่ทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารก็จะเป็นรูปของหน้าของ
อะฮะ อะฮะ
Mask Rider V1 V2 V3 จนถึงโชวะนะครับ
อะฮะ อา คือเขาแต่งจานเป็นรูปไรเดอร์ตัวนั้นๆอะฮะ
ใช่ใช่ ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นเฮเซหรือเรวะก็ทำแบบนั้นหมดแล้วนะครับ
อะฮะ ครับ
คราวนี้ของที่เล็กที่เราได้ก็คือเมื่อเราเข้าไปถึงหน้าร้านต้องจองนะ ถ้าไม่จองไม่ได้กิน
อา อ๋อครับ
ร้านนี้ แล้วพอเราจ่ายเงินไปปั๊บเนี่ยนี่คือของที่ระลึกที่เขาให้มาทั้งหมดเลยครับ
อื
ครับผม
ม
อันนี้ไม่ต้องซื้อนะครับของที่ระลึกมาหลังจากที่ทานที่นั่นเสร็จแล้วเนี่ยเสื้อเนี้ยจะเป็นเสื้อที่เขาจะมีเป็น
อะฮะ
mock up โชว์ขึ้นมาเลยว่า ของมดแดง V1 นะครับคุณฮิโรชิเนี่ยครับที่เป็นคนเซ็น
อา อะ
แล้วก็เซ็นในเสื้อตัวนี้
ครับ ครับ
อ๋อ
แต่ก็ไม่เซ็นให้เรานะเขาเซ็นเป็น
อาๆอาโอเค
mock up ก็เลยต้องซื้อตัวนี้มา
เซ็นให้ร้าน
โอเค
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ชอบช็อกเกอร์ฮะสวยดีแก้วก็สวยดีด้วย
อะฮะ อืมครับ
ครับนี่คือในภาพรวมที่แบบประทับใจมากกับร้านที่นี่ครับถ้าเกิดใครไปญี่ปุ่นแนะนำให้ไปที่ร้านนี้ครับ
ครับ อะฮะ
นี่ของ50 ปีนะ
อา
50 กว่าปีแล้วตอนนี้
ครับ
สิ่งที่กราฟิกที่ทำมาทั้งหมดอ่ะขายได้จนทุกวันนี้
อืม
อ่า
จริง
หลอกยังหลอกพวกเราได้จนถึงทุกวันนี้
จริงฮะ
นะฮะ
น่าจะอีกยาวนานเลยครับ
ครับผม
มาต่อเลยครับพูดถึง 50 ปีก็เข้าเรื่องเลยครับตรงนี้นี่คือชั้นที่เป็น50
ครับ ครับ
ปีแต่มาตรงนี้ก่อนครับ
อ่า
อันนี้มีคุณค่าทางจิตใจแต่อาจจะไม่แพงนี่เป็นชิ้นแรกก่อนที่ได้หัวมาอีก
ครับ
นะครับอันนี้ไปเดินที่ สะพานเหล็ก
อ่า
นะครับไปเดินสะพานเหล็กเลยก็เขาโชว์ในตู้เลย
ฮะ
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ขายเพราะว่าขาหลุดข้างล่างหลุดแล้วเขาก็แปะไอ้สกอตเทปเอาไว้แต่ความที่บอกว่ามันแปลกดีเราเลยขอซื้อเข้ามานะครับนี่คือ20
อ๋อ ฮะ โอ้ อ่าฮะ
กว่าปีนะครับนี่เป็นชิ้นแรกเลยที่ได้มานะครับแล้วก็พวกนี้ก็เป็นน้ำนี่
โอ้ ตัวใสตัวใส ผมไม่เคยเห็นตัวใสแบบนี้นะเนี่ย
ไม่เคยผมไม่รู้เลยว่างานนี้งานอะไร
เห็นไหมครับ
เออ
แต่ต้องบอกตอนนี้ไม่รู้จริง
เรซินตัวนี้ครับ
ใช่
สวยฮะสวยแล้วก็
สวยสวยมากครับสวย
ดูเขาเขาจะเป็นนะครับเหมือนเส้นเอ็นขึ้นมานะครับสวยมาก
ครับ เฮ้ยไม่อันนี้ทำเขาฉลาดมากนะ
อ่า
ให้ดูดีๆว่าตรงเขาอะตรงเสาอากาศเขาอะ
อ่า อ่า
สวยมาก
ใช่
สวยมาก
สวยจริงครับ แล้วที่สำคัญคือเราเคลื่อนย้ายเข้าไปไม่งอ
เป็นผมก็ตื้อ
เหรอคือผมเห็นแล้วผมเอาเลยแล้วเขาวางไว้ในเชลฟ์ของเขามีตัวเดียวเลยวางไว้
ครับ
นี่เป็นชิ้นที่ประทับใจมาก
แต่ตอนนี้ออกสะพานเหล็กเราย้ายอยู่เมกาพลาซ่าหมดละไม่มีแล้วนะจ๊ะตอน
ครับ อ่า
ใช่
นี้
อันนี้พอพูดถึงสะพานเหล็กปั๊บมาเมกาแต่มานี่เลยครับเราพูดถึง50
ครับ อ่า
ปีก็คือ
ครับ
ครับ
เป็นชุดนี้ที่เป็นชุด box set ที่เราจะเห็นในโรงหนัง
อ๋อฮะ
ล่าสุดทั้งชินเอง
อันนี้ของคนไทยเนาะคนไทยผลิตเอง
คนไทยใช่ ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ยังพอหาได้อยู่นะถ้าใครอยากได้
หาได้อยู่ใช่
ผมจะบอกว่าลำโพงบลูทูธชุดนี้
อืม
สวย
อ่าฮะ
หัวสวยมาก
ครับ
ขอแซวนิดนึงว่า ซื้ออันเนี้ย เหมือนถ้าซื้อกันดั้มอ่ะไม่เหมือน
ผมซื้อกันได้เหมือนกัน
<laughs>
ขอโทษทาง
ทางผู้ผลิตด้วยครับ
ผู้ผลิตด้วยนะครับแต่จากใจเราจริงๆเข้าหัวกันดั้มอ่ะ
ไม่เหมือน
มันเหมือนไอตอนที่ฉากคูคูรุสไอแลนด์อ่ะ
อ๋อเบี้ยว
เบี้ยวนิดนึง
ครับ
ผมแซวเล่นนะฮะแซวเล่น
พอ 50 ปีใช่ไหมครับเราก็ต้องมีหนังสือก็ด้วยนะครับ
ๆอ่า
kamenrider 50 ปี
ครับ
เล่มนี้ดีครับข้างในจะเป็นสแตมป์อยู่ด้านในทั้งหมดเลย
อืม
อ๋อเออผมเห็นตอนนี้สยามพาราไอสยามเซ็นเตอร์
ครับ
อ๋อ
อืม
ที่มีร้านสแตมอยู่
ครับ
อ๋อ
หน้าร้านนี้เลย
อ๋
ใช่
แล้วนี่กันดั้มเบส
อ อ๋อครับ
ยังมีอยู่
อ่าอ่
มีอยู่ใช่ไหมฮะ
ใครอ่ะ
า
เขาไม่แต่ไม่รู้ขายวะนะ
อ่า
มีโชว์อยู่
ตอนที่ซื้อเนี่ยต้องออเดอร์เหมือน
อ๋
pre-order เขาบอ
มี
อ
กว่ามี 1,500 เล่ม
ใช่มีโชว์อยู่แต่ไม่รู้ขายวะนะเขาโชว์อยู่เห็นเด่นๆอ่ะแล้วคือไม่กล้าถามกลัวถามไม่ซื้อเลยเดี๋ยวเขาจะคอมเมนต์
อ๋อ อ่า ครับ
ส่วน
แต่ไอ้ที่เด็ดนะอันนี้
นี่
นี่
98 ตอนเลยฮะ
อ่า
ตรงนี้ฮะ
ผมจะบอกว่าชุดนี้อยู่ช่วงหนึ่งอ่ะเอามาเซลล์กระจุยกระจายมากแบบไม่เห็นค่า
อืม
อ่า
ผมก็แบบผมคิดว่าเอ้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยๆเก็บไป
อ่า
เมื่อไหร่ก็มีตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
ผมก็ไม่ได้มานะครับจริงๆอ่ะต้องบอกว่าผมรู้จักคุณแมนแล้ว
คือ
อ่า
อ๋อครับ
ผมก็ตื้อให้เขาอ่ะ ซับไทยดิไม่เอายังไม่อยากเก็บภาคอ่ะผมรอจะซื้อแบบ ซับไทยอ่ะ
อ่า
รอบอกให้แบบ กดดันให้ได้กล้าทำสุดท้ายเขาไม่ทำก็มีแต่ชุดนี้แล้วเก็บไม่ทันเป็นไงตอนนี้
อ่า
จบเลยจบ
ได้
ผมก็อยากทำครับแต่ว่า
อดเลย
หลายๆอย่างมันไม่สามารถครับ
มันก็มีอยู่นิดนึงตรงไหนรู้ไหมฮะตอนที่ผมซื้อเข้ามาเนี่ยเหมือนกับทางเก่งบอกเลยว่าเราซื้อมาเราก็เก็บ
อะฮะ อะฮะ
ไม่เคยเปิดออกมาเลยนะ
อ๋อ
จนเอามาโชว์นี่แหละเปิดออกมาปรากฏว่าอะไรไหมฮะ
อะฮะ
หน้าปกแต่หน้าปกสวยมาก
อ๋อครับ
ตอนแรกไม่สังเกตเลยเราจะเห็นว่าโอ้หน้าปกแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นก็ดีนะฮะ
อะฮะ
จะมีอยู่ด้านหลังอยู่ค่อนข้างเยอะเลยครับและนี่คือโซนที่บอกว่าเป็นโซนที่สร้างแรงบันดาลใจ
อะฮะ
คราวนี้เราไปดูโซนของเล่นกัน
ได้ครับผม
ครับ
เห็นไหมครับนะครับ
มาถึงโซนที่เป็นของเล่นของสะสม
อ
ครับ
นะตรงนี้อาจจะยังพอหาซื้อกันเองได้บ้าง
า ครับ
ครับ
หรือเปล่าเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวผมมาดูของบางอย่างหาซื้อได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้
อา บางอย่างก็ไม่ ใช่ๆ
คือต้องบอกว่าโซนนี้ทั้งโซนเนี่ยประมาณ
ครับ
70%
ครับ
เป็นโซนที่มือสองนะครับแต่ซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับ
อาๆครับ
ครับผม
ซึ่ง2ที่ที่เราถ้าเราไปเที่ยวเนี่ยเราได้ซื้อแน่1คือนากาโน่
อะฮะ อะฮะ
บอดเวย์
<laughs> ใช่ครับ2ก็คืออีออนบุ๊กออฟ
อื
ครับผม
บางทีบุ๊กออฟนี่คือของ
ม
rare ๆนะเข้ามาปล่อยไว้เราก็จับได้นะครับ
ครับ
ครับผม
อย่างตัวเนี้ยนี่มาจากบุ๊กออฟเลยครับ
ครับ
นี่ฮะ
ครับผม
ก็คือทุกคนถ้าชอบนี้จะคิดเหมือนกันไหมเรื่องชุดหนัง
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือมือสอง
มือสองครับใช่
แต่สภาพเหมือนไม่ได้เล่นเลยนะครับ
โอ้โหนี่แหละเป็นตัวที่แบบเศร้าใจที่สุดเลย
ผมไม่ได้เล่นหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้แกะ เขายังไม่ตัดหนวดข้างบนเลย
<laughs> โอ้โฮ
หนวดสำรองเขาไม่ได้ตัดอ่ะ
ก็นั่นไงก็ว่าหนวดมันยังไม่ยังอยู่ดีในแผง
มีเรื่องเล่า
ฮะ
<laughs> นี่แหละครับเหมือนจะไม่ได้เล่นใช่ไหมฮะ
อา
ครั้งแรกที่เปิดออกมาปั๊บหนังพรืดเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็ทำยังไงดีเอ๊ะเราก็ซ่อมไม่เป็นด้วยก็เลยจับเขาเข้าบล็อกเลยตั้งแต่นั้นไม่เคยแกะอีกเลย
อา <laughs> โอเค
อยู่แบบนี้โชว์อย่างเดียวเลย
โชว์อย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับใช่
จะได้ไม่ช้ำใจ
ครับ
ใช่ครับ
เอา
คนเล่นถ้าเป็นชุดหนัง
<chuckles>
ครับ
เข้าใจดี
จะอารมณ์เดียวกัน
อันเนี้ย เจอมาเยอะ เข้าใจได้คือเวลาซื้อของมือสอง
<laughs> ครับ
นะ
อะฮะ
อย่าซื้อของในกล่อง
อา
ชุดหนังอ่ะเพราะว่าต้องซื้อของที่มันออกมา
ให้เห็นอาให้
ตากลมตากอะไรแล้วอ่ะ
ครับ
อา
มันจะทนกว่าเพราะว่าอันนี้มันอยู่อบในกล่องอ่ะ
ครับ อ๋อครับ
ครับ
ยังไงก็ลอกครับผมจริงๆเคยพูดในรายการไปแล้วว่าของเมดิคอมอย่าซื้อมือสองที่บอกว่าอย่าซื้อกล่องมือหนึ่งที่ไม่เคยแกะ
อา ครับ อา
ให้ซื้อของมือสองซะ
อ
ใช่
เพราะเราจะเห็นว่าสภาพเป็นยังไง
า ครับ
ใช่
นะครับมันจะได้รับได้กันได้
อันนี้ อันนี้คือทริกในการซื้อของนะครับ
ในการซื้อของนะครับ
อาเราต้องรู้ไว้นิดหนึ่ง
แต่ถ้าแบบของออกใหม่คุณซื้อมือหนึ่งได้แต่ถ้าของเก็บเก่าของเมดิคอมนะผมเตือนเลยนะอย่าเด็ดขาด
อา ครับ
อย่าซื้อของไม่ยังอยู่ในซีล
อา
รับรองพังแน่นอน
พัง
หรือถ้าได้สภาพอย่างนั้นมาจริงๆแบบที่เลี้ยงจริงๆนะอย่าเอามันออกมาแบบที่คุณเอ๋ทำถูกต้องแล้ว
อา <laughs>
โชว์อย่างนั้นโชว์ทั้งกล่องอย่างนั้นจะสบายใจเรามากกว่านะครับผม
ครับ อา ครับ
ผมอยาก
อา
โอเค
ได้เป็นความรู้นิดนึงครับสำหรับชุดข้างล่างเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีงานเนี้ยชุดนี้จะไม่ได้เห็น
อะฮะ
เพราะว่าตั้งแต่ซื้อมา
ครับ
ครับ
ไม่เคยแกะเลยครับนี่เป็นครั้งแรกที่แกะเขาออกมาแล้วออกมาเป็นคู่แบบนี้ชุดผ้าเนี่ย
อา
ครับผม
จะสังเกตได้ว่าเขาที่หายได้ง่ายๆก็คือยังติดอยู่ก็คือไม่ได้แกะออกมาเลยครับเป็น
ครับ อา ครับ
ครับ
ชุดที่รู้สึกว่างานยังค่อนข้างสมบูรณ์ดีมากนะครับเพราะเป็นการแกะครั้งแรก
ครับ
<laughs> ครับ
<laughs> อันนี้สำหรับคนที่มางานนี้จะได้เห็นของแบบนี้นะครับ
ครับ
อาของแบบแปลกๆที่ ของเก่าๆจริง
อันนี้เป็นRAH
ครับ
ของ Medicom นั่นแหละ แต่ว่าชุดนี้จะเป็น1:4ซึ่ง
อ่าฮะ
ๆอา
หนึ่ง
มันจะขยับไม่ได้แต่ว่ามันสวยนะ
ใช
สวยครั่บ
ซึ่งชุดนี้จะออกมาไม่เยอะฮะคือจะ
อา
อืม
มีแบบไรเดอร์1ไรเดอร์2จะมีไรเดอร์3แล้วก็มีอเมซอน
อา
อืม
แล้วก็จะมารุ่นใหม่จะมีพวกไรเดอร์แบล็กชาโดมูน
ครับ
ครับ
อา
คูกะอะไรแบบนี้คือผมจำไม่ได้จริง
อา อะฮะ
คือ1:4เนี่ยออกมาไม่เยอะแต่
ครับ
ครับ
สวยนะ
ใช่
แล้วก็ตอนนี้ถ้าตามหากันได้อะผมว่าถ้าแฟนมดแดงนะเก็บไปเหอะราคายังไม่ได้สูงแบบปี๊ดอะไรเงี้ย
อา ครับ
อืม
ซื้อกันได้เล่นกันได้
อา
ยังได้อยู่ครับแต่สวยครับ แล้วเขาวางคู่กันแล้วดู balance มากครับ
อา
ใช่
มาล็อกต่อไปเลยครับ
1 1 2 ไง1
<laughs>
<laughs> ครับ
2เจ็บปวดตรงนี้แหละ ซื้อไรเดอร์1ไม่จบ
นะ
คุณต้องมีไรเดอร์2นะฮะ
ส่วนชุดนี้ก็คล้ายๆกันครับว่าจากตัวเวอร์ชันนี้ก็มาที่เวอร์ชันนี้นะครับ
อา อ๋อครับ
ก็จะดู soft หน่อยนะฮะในภาพ
อะฮะ
อันนี้ก็เมดิคอมนะเมดิคอม
รวมๆใช่ครับ
อา
สภาพยังพอได้อยู่ครับยังได้อยู่
บอกว่าตัวเนี้ยในตอนนั้นที่แบบว่าใครซื้อสมัยที่เขาออกเลยนะ
<laughs>
ครับ
ไรเดอร์1ในเมืองไทยหาง่าย
อา
ไรเดอร์2หาไม่ได้
หายาก
อืม
ใช่
แปลกเพราะรู้สึกไรเดอร์2ต้องผมไม่แน่ใจเป็นตัวคูปองเปล่า
อ๋อครับ
คือคุณซื้อไรเดอร์1ที่แบบถอดหน้ากากเป็นฮงโกทาเคชิได้อะ
อา
แต่ไรเดอร์2อิจิมันจิแค่ตัวเหมือนจะต้องแลก
ๆอ๋อ
ไม่ค่อยเห็นนะ
เหมือนจะไม่ได้ขายทั่วไปเหมือน
ใช่
ครับ
จะต้องเอาคูปองจาก V1 อ่ะ
อา
ไปซื้อแลก
อืมคือต้อง
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคือพูดง่ายๆว่ามันหายาก
อา อา
มันหายากกว่า
ไม่ใช่ตัว
ครับ
นะครับผมไม่ใช่ตัว
ปกติ
อาจจะปกติคืออันนี้เราไม่รู้จริงๆแต่คือแบบในไทยอ่ะในตอน
อา ในบ้านเราไม่ค่อยมีของ
เราไม่ค่อยมีของ อันนี้ถ้าใครอยากเห็นไรเดอร์2ที่ ถอดหน้ากากเป็นอิจิ
เห็นก็ได้
อา
มันติของเมดิคอมได้ มาดูตัวนี้
ใช่ครับใช่
ครับ
รู้สึกรุ่นนี้หนังยังจะโอเคกว่ารุ่นอื่น ทั้ง2ตัวทั้งไรเดอร์1ไรเดอร์2
อ๋อ ครับ
กล่องก็ยังโอเคนะครับ
ใช่ยังดี
อา
ได้ด้วย
อยู่นะครับ
ดีไซน์กล่องสวยด้วยนะ
ครับผมบอกไปแล้วอย่ามาทุบเอาของเขาไปนะฮะ
สวยมาก ถ้าดูด้านหลังกล่องสวยมากเลยนะครับตัวนี้
<laughs> อา
ครับนะตัวนี้เขียนสวยมากตัวนี้เขียน
ครับ
ครับ
สวยมาก
อา
ครับมาที่ล็อกต่อไปเลยครับเอามาข้ามนี้ทางนี้เลยมาฮะอันนี้ก็เป็นงานคนไทยนะครับเมื่อหลายปีก่อนคู่นี้เอาจากด้านล่างขึ้นมาก่อนเนาะนะฮะ
อา อา อ๋อครับ
V1 V2 อันนี้ตอนนี้ออกมาเราก็ซื้อครบเซตนะฮะแต่วันนี้เราโชว์
ครับ
V1 กับ V2 คู่กันนะครับ
อา
ผมจะบอกว่า
ก็เลยเป็น Double Rider
ตอนเห็นพวกนี้ผมไม่ค่อยสนใจหรอกตอนที่มันออกมารู้สึกว่า
อา
มันมีตัวที่สวยกว่านี้
ใช่
สมจริงอะไรดีกว่านี้แต่พอมาตอนนี้
อาแต่พอเวลาผ่านไป
เสียดาย
ใช่ใช่ ราคาไม่แพงด้วยนะ
ใช่ตอนนั้นไม่ถึงพันอ่ะสองตัวดูแบบรู้สึกแบบเอ้ยเราเก็บของที่มันแบบสวยกว่านี้ไปแล้วอ่ะรู้สึกพวกนี้มันใช้คำว่าตอนนั้นว่าเอ้ยมันดูก๊อกแก๊กไปหน่อยพลาสติกไปหน่อยมาตอนนี้ทำไมนะราคาก็ไม่สูง
ครับ อา อา ครับ
ครับ
แล้วทำไมไม่ทำเอาไว้นะ นี่ไงมาถึงเข็มขัดตัวที่
ครับ
มาที่กันตัวนี้แหละฮะ
คุณเก๋เล่าให้ฟังจากตรงนั้นเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็เป็นตัว1:1นะครับซึ่งถ้าใส่ฐานก็เหมือนในหนังเลยแหละครับนะฮะก็คือ
อา อา เปิดไฟหมุนได้
เปิดไฟหมุนได้นะครับไฟเหมือนนะครับก็เป็นรุ่นแรกๆผมจำไม่ได้ว่ามันมีกี่เวอร์ชัน
อา ครับ
อ๋อน่าจะ
เข้ามาแล้ว
อา
เป็นก่อน Complete Selection ป่ะฮะ
ครับ
น่า
โอ้
น่าจะก่อน
จะก่อน CMS
ใช่ก่อน
น่าจะก่อนก่อน
เพราะก่อนหน้านี้มันจะมีออกมารุ่นสมจริงอ่ะ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้ CMS มาออกอีกรอบหนึ่ง
อืม
อะฮะ
ซึ่งจะ ลูกเล่นจะเยอะเข้าไปอีก
ใช่ใช่
เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ได้เยอะเลย
เออ
เรายิ่งเห็นของทางพี่แมนกับทางของคุณเก่งอ่ะที่เป็นของชินโอ้โ
อ๋อชิน
ชินของไรเดอร์
ห นะฮะอันนั้นก็อีกแบบหนึ่งเลย
อ๋อ ไอ้ชินตัวอีกอันที่เป็นตัวถ้าเป็นตัวของรุ่นที่จะออกทีหลังอย่างเงี้ย มันต้องกดสวิตช์แล้ว ตอนที่ว่าพระเอกมันคลายพลังออกอะ
อืม
แล้วห้อยออกมาได้แน่ๆลูกเล่นนั้นอ่ะ
อ่า อ่า
อ่า
ก็ต้อง
ครับ
ผมว่าราคาจะขึ้นหมื่นอ่ะ
<chuckles>
เรา
<laughs> ใช่ใช่ครับ
เอาแค่นี้ไปก่อน
<chuckles>
อันนี้ขึ้นมาของเล็กนิดนึงของเด็กเล่นนะฮะแต่ผมชอบตัวเวอร์ชันนี้ถ้าเกิดว่าเวอร์ชันก่อนนั้นจะเป็นพวกสลักที่
ฮะ ครับ ครับ
ครับผม
สไลด์
อ่าฮะ
มันดูไม่สวยเกะกะแล้วลำโพงก็อยู่ด้านหน้านะครับรุ่นก่อนแต่พอรุ่นนี้ดูค่อนข้าง
อ่า อืม
balance ขึ้น
อ่า
แล้วก็เสียงก็เหมือนกับพวก1ต่อ1ด้วยนะฮะผมชอบมากเลยฮะเป็นของที่แบบว่าเด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็ควรเก็บสะสม
ฮะ อืม อ่า
ชุดนี้ฮะ
เฮ้ยของเนี่ยชุด50 ปีนะ
ใช่
อืม
เขารีออกมานะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ถึงมาเขาทำออกมาเพื่อแบบขายใน
อ้าว
อืม
ช่วง50 ปีนะ
ในช่วงนี้ปีนี้
ดีฮะชุดนี้ดีมาก
แสดงว่าชุดนี้ยังหาได้อยู่
ครับหาได้อยู่เสียงดีมากนะครับส่วน
ครับผม
ฮะ
พวกนี้ก็อย่างนี้จะเห็นราคานะครับก็คือ
อ่า
The First
มา จากที่เดียวกันหมดเลยครับ
ครับ
ที่โตเกียวพวก
อ่าฮะ
ร้านมือสองทั้งหมดเลยครับ
ครับผม
ครับ
นะฮะมาที่กล่องฝั่งนี้ครับ
ครับ
อันนี้มาจากที่โตเกียวนี้เขาจะมีสนามม้านะครับสนามม้าที่เป็นของมือสองทั้งหมดก็ทั้งคู่นี่มาจากสนามม้าทั้งคู่เลยครับ
อ่า คือสนามม้าคือสถานที่ที่เขามีการเปิดขายของ
มือสองครับ
จริงๆเขาจะมีตลาดนัด
ตลาดนัด
อ่า
ถ้าคิดว่าสนามม้าญี่ปุ่นไม่เหมือนไทย
นั่นเอง
อ่
ครับ
เขาเป็นที่ที่แบบว่า
า
ครอบครัวมาเที่ยวได้
ครับ
ใช่ครับ
บริเวณข้างนอกนะก็คือเหมือนกับเป็นตลาดนัดทั่วไปอ่ะ
อ่า ครับ
แต่ว่าม้าก็แข่งไป
อ่า
ขาย
นะฮะ ก็บอกตัวนี้ ถ้าใครทัน รุ่นเราอ่ะ
อ่า
น่าจะทันกันก็คือในยุคหนึ่งเคียวโมโต้คอลเลกชัน
ครับ
อืม
เข้ามาขายในไทยอ่ะ
เยอะมาก
จะฮือฮามากว่าเป็น
ใช่
soft ที่ตัวใหญ่แล้วก็
อ่า
มันจะเหมือน
เชฟสวยเหมือน
shape จะเหมือนมากกว่าพวก soft ทั่วไปที่เป็นไดขายตอนนั้น
ใช่
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
มันจะมีความละเอียดมีอะไร
ใช่ครับ
อ่าฮะ
แต่ถ้ามาเทียบกับของรุ่นใหม่ตอนนี้เคียวโมโต้จะเป็นของที่แบบ
ก็
อืม
แบบเหมือนกลางๆละ
อ่า
ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นแต่จะมีสัดส่วนที่เพี้ยนบ้างอะไรบ้างแต่ต้องบอกว่า
ไม่ได้ เพราะสมัยนี้ไม่ใช้สแกน อ่า
ใช่
สมัยที่แบบเจอของออกใหญ่ขนาดนี้
อ่า
ตื่นเต้นมากว่าโอ้โห ในแผนกของเล่นอ่ะ
สวยงาม อ่า
เจอของเนี่ยอันนี้คือกล่องอย่างบักเอกแล้วจะขายเรียงไรเดอร์หนึ่งอุลตร้าแมนตัวนั้นตัวนี้เราจะตื่นเต้นมากนะฮะ
ใช่ อ่า ครับ
ใช่ครับ
และแพง กว่าตัวอื่นซึ่งเราซื้อตอนนั้นไม่ได้
คือราคาไม่ใช่ราคา soft เด็กอ่ะเป็นราคา soft ผู้ใหญ่ซื้อ
ซื้อตอนนั้นซอฟใหญ่ซื้อตอนนั้นเราซื้อไม่ได้นะฮะ
ใช่
อยากให้คุณเก่งช่วยเพิ่มนิดนึงคุณเก่งให้ข้อมูลด้วยสิตรงนี้เพราะผมเองซื้อผมก็ยังไม่มีข้อมูลตัวนี้เลยฮะ
ก็ต้องมาตามตอนนี้แหละ อ๋อตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าเป็นของบันเพสโต้ครับซึ่งบันเพสโต้เนี่ยเขาจะออกพวก
อ่า อ่า
jumbo soft อ่ะคือขนาดหนึ่งขนาดใหญ่อ่ะ
อ่า ครับ
ออกมาเรื่อยๆฮะก็คือมันเป็นเคนเกมอ่ะบันเพสโต้ตอนนั้นอ่ะพูดง่ายๆว่าก็คือเป็นของจับ
อ่า อ่า ครับ
แล้วแต่โชคแต่
ใช่
อ๋อครับ
ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะแบบเอามาขายกันทั่วไปแบบหลังจากจับมาแล้วก็มาขายขึ้นราคาอะไรกันไปเงี้ยก็มีฮะ
อ่า อ่าฮะอ่า
ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็แต่ตัวนี้ปั้นสวยสวย
ใช่
มันสวย
เลยสวย
อ่า
ใช่ใช่ครับ
เลย คือถ้าเทียบจริงๆแล้วตัวนี้ปั้นสวยกับตัวคิวโมโต้
ใช่เพราะว่า
ใช่
มันกว่ามันรุ่นหลังละมันรุ่นหลังละ
มันมาทีหลังรุ่นหลัง อืม
ครับ อันนี้มางาน
แต่ตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะ
อาใช่ครับ
รุ่นนี้หาไม่ได้แล้วคือต้องจับเอาอะใครมาปล่อยอะ
หาไม่ได้แล้วใช่
อะฮะ
ใครมาปล่อยแล้วอยากได้ก็รีบสอยกันโชคดีกันไปนี่เราเตือนแล้วนะ
ครับ
เอาอย่างนี้ถ้าเจอคิโมโต้ตัวนี้ต้องรีบเอาตัวนี้ก่อน
ใช่
คิโมโต้ยังมาเรื่อยๆคิ
ยังพอมายังเห็นก็เห็นเรื่อยๆอยู่ครับ
เอางี้ไหมคุณเก่งถ้าเกิดใครสนใจติดต่อมา
โมโต้ยังเห็นเรื่อยๆ
แน่ๆเดี๋ยวโดนคนติดต่อเยอะไม่รู้นะ
<laughs> ครับ <laughs> ครับ
ไม่รอดผมไม่รอดไปไหนหรอกแถวเนี้ย
<laughs> แถวนี้
ไม่ได้ไปแล้ว
ครับ
ครับผม
คราวนี้มางานไทยแล้วครับฝั่งนี้นะครับงานไทยก็หลายๆปีก็จะเห็นงานพวกนี้ขึ้นมานะครับ
<laughs> ครับอา ครับ ครับ
ก็ตอนที่ขนย้ายก็เขาหักเลยครับ
อา
<laughs> หล่นลงมาเลย
อันนี้แหละคือจุดอ่อนที่สุดของเวลาขนย้ายของเล่นมดแดงอ่ะ
จุดอ่อนที่สุด ใช่ครับ
อะฮะ
ก็เป็นของสะสมที่เราหากันได้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนาฬิกาในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ
ครับ อะฮะ ครับ
ตอนนั้นก็ซื้อเหมามาเลยครับ
อา
ก็แกะบ้างไม่แกะบ้างเข้ามา
ก็สมัยไลเซนส์ไทก้าใช่ไหม
ใช่ Laser
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
Tiger
รุ่น
ชอบนะฮะ
นี้สวยนะ
สวย
สวยนะสวย
สวยสวยสวยมากครับ
สวยสวย
เลยนะ
หัวสวยมากครับ
ตอนนี้ก็หาไม่ค่อยได้แล้วคุณ
เออ
ดูราคาเก่าสิ
เอ๊ะตอนนี้
ตอน
ราคาไปเท่าไหร่ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
แล้วแต่คนขายแล้วแต่คนขายตอบไม่ได้
แล้วแต่คนขายละ
199 บาทครับ
แต่ผมไม่ใช่นะถ้ามีกล่องไม่น่าใช่
นะครับ
ใช่
199น่าจะขึ้นไปละน่าจะ
เออ
ใช่ครับ
ขึ้นไปแล้วฮะ
ครับมาล็อกนี้ครับล็อกนี้ก็
อันนี้แหละอันนี้แหละ
คุณเก่งพูดให้ฟังหน่อยเพราะผมชื่นชมกับตัวนี้มากเลย
อันนี้เป็นตัวเลสไอตัวของค่ายเรนโบว์ป่ะฮะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
นะ
เพราะว่ามันจะเป็นทำ1:6อะฮะ
ครับ
ครับใช่
แต่ว่ามันเป็นเรซินแต่
อา
ใช่
ทำสีสำเร็จนะ
ครับ
เขาทำขายเป็น statue อย่างนี้เลยซึ่งแบบมันจะมีออกมาอยู่แบบเขาบอกเนี่ยคือของ
อะฮะ
rare ของคนเล่นไรเดอร์
ใช่ใช่
อืม
ชุดเนี้ย
ใช่
ถึงราคามันจะสูงแต่มันสวย
ครับอาๆครับ
มันสวยแล้วมันสมจริงแล้วข้อสำคัญคือถ้าคุณเก็บอย่างเงี้ยมันไม่ลอก
อา
อืม
แน่นอน
แล้ว ดูท่าเขา
อา
คือพอมันปั้นท่าตายตัว
อา
มันสวยมันเหมือนตอ่นที่แบบเราเอาตัวอิจิบังฟูจิอะ
ใช อา
มาโชว์ว่ามันพอปั้นท่าตายตัวมันสามารถ
ครับ อา
อืม
แบบล็อกท่าไว้ได้เลยเพราะมันจะสวยมากกว่าเอาตัวขยับมาจากหน้า
อา ใช่
ใช่ใช่ครับ
นะอันนี้ยังไม่ยอมติดเขาเลยนะ
ไม่ข่าวโอ้ไม่ได้ครับ ตอนแรกจะเอากล่องมากล่องสูงขนาดนี้ไม่ไหวนะครับ ก็เลยมาแบบนี้ดีกว่านะครับ
ครับ
นะฮะ
แล้วที่สำคัญคือการตั้งเขาง่ายด้วยแค่เสียบลงทั้งคู่เลยฮะมีล็อกขาข้างล่าง
อะฮะ อา อื ม
ตัวนี้น่าจะมี
ดีครับ
run number อยู่ที่
อะฮะ
ครับใช่
ใต้ฐาน
ครับ
ครับ
น่าจะมี run number อยู่
แน่นหนาครับในการตั้งโชว์อืม
ครับ
ชอบครับถ้าเกิดใครชอบไซโคลนก็เนี่ยฮะรุ่นนี้น่าเก็บสะสมครับ
ครับ อา
นอกนั้นก็จะเป็นพวกไซโคลนทั่วๆไปที่เรายังหาได้อยู่นะครับทั้งมีคันเล็กแล้วก็คันใหญ่นะครับ
อะฮะ ครับ อา
อันนี้พวก
อืม
ตอนนั้นน่ะเป็น Candy Toy นะ
เทนนิสเออ
ครับใช่
แต่ผมไม่แน่ใจว่าของ Apex หรือเปล่าหรือว่าของญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่แน่ใจ
มันจะ
อืม
มี
ใช่มันมี 2รุ่น
ทั้ง สองรุ่นมีสอง
ครับ
อา
รุ่น นะแล้วก็ใครนี่ไซโคลน
ใช่
ยังหาได้อยู่
เล็กๆอันนี้ก็ยังเห็นคนปล่อยอยู่ยังพอมีบ้าง
ใช่ครับมีๆๆๆ
นะครับ
ยังมีบ้างครับ
หรือถ้าใครอยากจะเล่นแบบตัวประกอบพลาสติกอ่ะก็ยังมีขายอยู่
อา ใช่
ของแบนไดก็เคยออกมาใหม่เหมือนกัน
ครับ
นี่ก็กระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆ
อา
ทั่วไปนะครับ
แต่จะบอกว่าเนี่ยก็คือแบบว่าส่วนหนึ่งที่
อ่า
ฮะ
แบบว่า
ใช่
อาจจะไม่ได้แบบเยอะ อะไรมากขนาดนั้นแต่ว่ามันมาเดินเล่นๆมาดูกลางเมืองคือ
ฮะ มันมีเรื่องเล่า อา
ถ้ามาดูเฉยๆวันนี้เราก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าอะไรที่มาไงแต่คุณ
อืม
ใช่
เอ๋เขามีประวัติทุกชิ้นเลยที่ซื้อมานะ
อาใช่ครับ
ก็เป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมาย
ใช่ครับผม
ครับ
ครับ
คืออยากจะบอกงี้ครับว่าในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเหมือนที่คุณเก่งพูดเนี่ยอาจจะมีไม่มากมายแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดแรงบันดาลใจของคนทุกรุ่นรวมทั้งรุ่นผมเนี่ยนะก็คือว่าหนึ่งคือซูเปอร์ฮีโร่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นคนดี
ฮะ อา
ครับ
เราอยากเก่งเพราะ
ครับ
มดแดงยังไงก็ชนะใช่ไหมฮะเราก็อยากเป็นผู้ชนะ
อา ครับ
และที่สำคัญก็คือว่าคือถ้าเกิดเราสามารถที่จะไปตอบแทนความสุขต่างๆด้วยการเป็นคอสเพลย์ด้วยอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ตอนเด็กๆเราไม่เคยแต่พอโตขึ้นมานี่แบบมันประทับใจมากตั้งแต่ตอนสมัยที่เราไปดูทีวีขาวดำจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยเลย
อ๋อ อะฮะ
ครับผม
เป็นที่มาของวันนี้ครับ
เฮ้ยคุณเอกมี channel ส่วนตัวด้วยใช่ไหม
ชื่อเชยเชย Channel ครับอยู่ตรงนี้เลย
เฉยๆไอ้อันนี้
อา
ครับ ยังไงฝากด้วยครับ
โอเคครับผม
นะครับโอเคฮะยังไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันมานะ
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้เราออกไปที่ไหนอีกอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้กันได้นะครับแล้วก็ติดตามเราทุกช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ได้นะครับผม
อา ครับ ครับผม
วันนี้เราสองคนนะฮะขอลากันไปก่อนพร้อมกับคุณเอด้วย
อา ครับ ครับ
นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ